สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ พี่เจมส์นะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ บริการจำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองนะครับ เช็คพร้อมใช้นะครับมีหลายคันให้เลือกนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ ทุกๆวันจันทร์พี่เจมส์จะมาอัปเดตรถหน้าร้านให้ฟังนะครับ รถมีหลายคันนะครับให้เลือกนะครับว่าจะเป็น 32 แรงนะครับ 40 แรงนะครับ 34 แรงก็มีนะครับ แล้วก็มี 21 แรงนะครับ 21 แรงเป็นรถเล็กนะครับ เป็นรถเล็กเข้าในทำงานในพื้นที่จำกัดพื้นที่แคบๆนะครับแหมคันนี้เลยนะครับ คันนี้ 300 ชั่วโมงนะครับคูโบต้า B2140 นะครับ คันนี้ไปพร้อมใบดัน แล้วก็เป็นอุปกรณ์เป็นตัดหญ้าใหม่นะครับ ราคานะครับ 199,000 บาทนะมาชมคันถัดไปนะครับ คันถัดไปคูโบต้า L 3218 SP ตัวท็อปนะครับ ตัวเปล่านะคันนี้ตัวเปล่านะครับ เหมาะสมเอาไปลากของนะครับ เอาไปต่อพ่วงนะครับ ถังพ่นยา เอาไปต่อเทรลเลอร์นะครับ เอาไปต่อแอร์บัสนะเอาไปลากเรือ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ คันนี้ปี 63 800 ชั่วโมงนะครับ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะ มาอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ตัวท็อปนะ คันนี้ตัวท็อป 500 ชั่วโมงนะครับ คันนี้อุปกรณ์ครบๆหน้าหลังนะครับ 329,000 บาท รถปี 64 นะ 500 ชั่วโมง รีบเลยนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะคูโบต้า L 3218 SP ตัวท็อปนะตัวท็อปนะครับ ตัวท็อป ตัวท็อป คันนี้ตัวท็อป ราคาเบาๆเพิ่งมานะครับ ขายตามต้นทุน คันนี้มาถูกขายถูกนะ299,000 บาท ใบดันกับผาน 5 รถปี 64 นะ 1,000 ชั่วโมงนะครับ มาอีก 1 คันคูโบต้า L 4018 DT คันนี้อุปกรณ์ครบๆนะครับ หน้าหลังนะ กาดหน้ามีให้นะครับ แล้วก็มีท่อแต่งให้สวยๆนะครับ เสียงหวานๆนะ1,400 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับ 349,000 บาท ใบดันกับผานพวน 5 นะ คันนี้เดี๋ยวพามาชมรถข้างหลังนะครับ คันนี้เขาบอกว่าถูกมากถูกในประวัติศาสตร์นะครับ มาจากมืดๆหน่อยนะครับหลบจากแดดมาคันนี้นะครับคูโบต้า L 3218 นะครับ DT 279,000 บาทรีบเลยนะ อุปกรณ์ครบๆหน้าหลังนะครับหน้าใบดันกับผานพวน 5 นะครับ ตัวรถสวยๆนะตัวรถสวยๆนะครับ ใบดันกับผานพวน 5 คันนี้ถูกมากนะ 279,000 บาทย้ำเลยนะครับเขาบอกว่าคันนี้สีเดิม คันนี้เดิมทั้งคันนะสวยๆนะคันนี้เดิมทั้งคันสวยๆนะครับขออนุญาตพามาชมอีกหนึ่งคัน คันนี้คูโบต้า L 3218 SP ตัวท็อป คันนี้ทำราคาให้ถูกลงนะ ใบดันกับผานพวน 5 นะครับ ขายเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆนะ ปากบดันแบบนี้สวยๆนะ ราคาถูกๆมีที่พี่เจมส์เท่านั้นนะ สวยๆคันนี้นะครับแล้วขออนุญาตพามาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะหางตัดหญ้านะครับนะมีทุกไซส์ทุกขนาดให้เลือกนะครับเริ่มจาก80เซน1เมตรนะครับเมตร20กับเมตร40นะครับนะมาฟังราคานะครับไม่แพงนะไม่แพงถ้าเป็นตัดหญ้านะครับพี่เจมมีบริการส่งทั่วไทยนะเก็บเงินปลายทางเฉพาะตัดหญ้าอ้าวนะครับเครื่องแรกขนาด80เซนนะครับใช้กับรถ14แรงถึง24แรงแบบไหนพี่เจมนะเรามาดูของจริงกันดีกว่าจะใช้รถแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารถ รุ่น B เอาง่ายๆรุ่น B นะครับหรือเก่าญี่ปุ่นก็ใช้ได้นะครับนะ80เซนนะ80เซน 22,000 บาทนะแล้วก็1เมตรนะครับ1เมตร 23,000 บาทห่างกันพันเดียวนะแต่ก็ให้เลือกให้มันเหมาะสมกับฐานล้อนะ ใช้รถ24แรงถึง30แรงนะครับ24 26 27นะ29 30นะใช้นี้นะ 23,000นะครับแล้วก็ขนาดเมตร20นะครับใช้กับรถ30แรงถึง40แรงแบบไหนพี่เจมาดูของจริงกันดีกว่าเนี่ยตระกูล L ง่ายๆตระกูลรุ่น L นะครับ L 30 L 32นะครับ L 36นะครับนะ L 40นะครับ L 34นะใช้เครื่องนี้นะขนาดวงตัด 1.2 นะครับราคา 26,900 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ขนาดเมตร40นะครับเมตร40ใช้กับรถแบบไหนพี่เจมส์นะครับใช้รถ45แรง45 47 49 50นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ของถึงบ้านค่อยจ่ายตังค์นะครับเมตร40นะราคา 29,000 บาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงราคาเหมาะสมนะครับฝากด้วยนะครับสนใจรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับคิดถึงพี่เจมส์083-538-8071ครับพี่เจมส์ไปแล้วครับ